หลังจากที่ช่างทำเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะมี บริษัทเข้ามาตรวจ defect นะฮะตรวจ defect ก็คือการตรวจความบกพร่องนะฮะของหน้างานนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรบ้างที่ช่างกำลังตรวจ defect อยู่แล้วก็กำลังเก็บ defect อยู่นะฮะ บ้านหลังนี้เนื่องจากเสร็จแล้วนะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำคือการเก็บ defect เห็นไหมฮะ defect ก็คือการตามดูความไม่เรียบร้อยของงานนะฮะ ที่นี่เนี่ยเราจะจ้างบริษัทนะฮะมาเก็บ defect อ่ะสิ่งที่ต้องมี defect อย่างเช่นอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยไม่เรียบร้อยนะครับ ไม่เรียบร้อยนะฮะเราจะต้องตรวจแบบนี้ให้ลูกค้าก่อน เพื่อที่จะให้งานมันดู เนียบขึ้นนะฮะ defect เขาก็จะมาแปะสติกเกอร์ไว้แบบนี้นะฮะ แบบนี้ เนี่ย มันก็จะมีอย่างเงี้ยนะครับ แสดงว่ากระเบื้องจุดนี้ต้องแก้ใหม่ อย่างนี้นะฮะอย่างนี้ นะครับ เป็น defect ที่เราต้องมาเก็บใหม่อย่างนี้นะฮะก่อนส่งมอบงานเนี่ยเป็นงานที่ละเอียดนะฮะงานที่ละเอียดเนี่ยอย่างบริษัท defect เขาก็จะมีสติกเกอร์แบบนี้อย่างเช่นรอยร้าวนะฮะ สีที่ไม่เรียบเงี้ยเราก็จะมาเก็บใหม่ให้ลูกค้า นะครับ อ่ะอย่างแบบนี้นะฮะ เนี่ยคือสัญลักษณ์ของ กระเบื้องไม่ได้มุมเห็นไหมฮะ เขาจะให้ดูที่มุมกระเบื้องเนี้ยแสดงว่าไม่ได้ในระดับ นะฮะก็ต้องรื้อทำใหม่นะฮะอันนี้คือการเก็บ defect งาน เพื่อ ให้ลูกค้านี่อย่างบางเส้นบางเรื่องบางราวอย่างนี้นะฮะก็ต้องขูดออกนะฮะเงี้ย เป็นปุ่มๆแบบนี้ถือว่าไม่ได้นะฮะต้องสกัดออก บางทีเราก็เห็นด้วยตัวเองนะฮะแต่ว่าบางทีเนี่ย บริษัทต่างที่เรา จ้างเขาตรวจ defect เนี่ยเขาก็จะมา ทำให้เราอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะ อย่างนี้นะครับ แสดงว่าเป็นรู นะฮะ แสดงว่าเป็นรูนะฮะแบบนี้นะครับไม่ผ่านนะอย่างเงี้ย ต้องซ่อมใหม่ให้ลูกค้านะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บ defect นะฮะ ก่อนส่งมอบงานเนี่ยค่อนข้างละเอียดอ่ะอันนี้คือการ หรือที่ หัวแก๊สใหม่นะฮะตอนแรกเราเจาะหัวแก๊สไว้ตรงนี้ลูกค้าบอกว่า ขอให้เปลี่ยนมาตรงนี้ได้ไหมนะฮะก็เลยต้องมาเจาะตรงนี้ใหม่หล่อตรงนี้ใหม่นะฮะ อันนี้คืองาน defect จริงๆแล้วเนี่ย งานก่อสร้างนะฮะเป็นงานทำมือที่มีอยู่ชิ้นเดียวในโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นงานทำมือมันอาจจะไม่สวยมากนะฮะเหมือนการที่เราทำด้วยเครื่องจักรเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะบางช่างอาจจะไม่ละเอียดเพราะฉะนั้นการที่เรารีบซ่อมแซมให้ลูกค้าเนี่ยมันจึงเป็นการสร้างความประทับใจนะฮะ เป็นวิธีเดียวที่เราจะแก้ไขความเนียบได้นะฮะแต่ลูกค้าก็เข้าใจถ้าเราบริการเร็ว อ่ะมาดูอ่างอาบน้ำด้านนอกกัน ตอนนี้นะฮะเป็นเทรนด์ใหม่นะฮะนิยมอาบน้ำโชว์นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องมี เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการสำคัญสิ่งหนึ่งก็คือบางทีเนี่ยเราไม่สามารถเลือกช่างที่เก่งที่สุดได้เราอยากเลือกนะฮะแต่ว่าช่างเนี่ยฝีมือต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งสำคัญกว่าช่างฝีมือดีก็คือช่างที่บริการดีช่างที่สามารถช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ ทันเวลาอันนี้คือหัวใจเลยนะฮะช่างฝีมือดีทุกคน 100% เป๊ะเนี่ยไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องช่วย ให้ลูกค้าได้ก็คือพยายามบริการลูกค้าให้เร็วนะครับบริการลูกค้าให้ลูกค้า แก้ปัญหาให้เขาได้นะฮะคือสิ่งหนึ่งที่เรายึดเสมอ งานพูลวิลล่าแบบเนี้ย มันจะต้องมีการบริการอยู่เสมอๆนะทุกคน อันนี้คือการพาชม งานดีเฟกนะฮะ เนื่องจากเมื่อวานบริษัทดีเฟกก็จะมาตรวจนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ กับเมื่อวานเนี่ยช่างของเราเลยตามนะฮะตามซ่อมตามเก็บดีเฟกต่างๆ เพื่อให้ งานดีขึ้นนะฮะ วันนี้พามาชมหน้างานนิดๆหน่อยๆนะฮะจะได้ มีไอเดียนะฮะวันนี้พอเราส่งมอบงานต้อง ตรวจดีเฟกเก็บงานก่อนส่งมอบลูกค้างานจะได้สมบูรณ์เกือบ 100% นะฮะสมบูรณ์เกือบ 100% บ๊ายบายครับสวัสดีครับ